นั่งนั่งนั่งเชิญนะนั่งลงครับ นี่คือทีมนักแสดงนะครับและผู้กำกับครับจากเสียงการแรปการอะไรเพราะว่าบางท่านก็ดูจะอายุเกินที่จะแรปไปเยอะเหมือนกันนะครับเราก็พยายามที่จะนับตามลูกหลานนะครับ
อันนี้หมายถึงผมหรือว่า
นะฮะน่าจะพี่ชูเกียรติใช่ใช่
วันนี้ก็มีอะไรทำเยอะแยะ
อ๋อไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายหนังสักเท่าไหร่แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมเล่นหนังเรื่องนี้
ใช่ครับใช่ครับ อย่างแรกเลยคือเป็นหนัง GDH ด้วยครับถ้า GDH ก็เป็นบ้านเราอยู่แล้ว
นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับให้เวลาคิด2-3 วินะฮะ หมุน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 หน้าในเต๋าฮะลุกเหรอ หน้าจริง เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว ตอบครับ ครับ เรียราดที่สุดในกองครับใช้ว่าเรียราดนะครับคิดอย่างขอไว้ขอราดนะครับนะครับไปครับ โอ้
จริงๆมันเลือกไม่ค่อยถูกเลยค่ะเพราะว่ามันก็
ครับเพราะว่าเรียราดกันเยอะนะครับผมก็ว่าครับ
ใช่
เอาละครับตอบครับ โอ้โห
คนที่รู้สึกกระอักกระอ่วนครั้งที่ไปบอกเขาว่า อันนี้ต้าห์อู๋ยังไม่ต้องเติมดีกว่า กำลังจะช่วยดีเพลงให้เขาเรื่องตัวเองไปด้วยเลย
เอาตั้งก่อนมันไม่ไหวเหรอ
คือมันเป็นสิ่งที่แบบผมกังวลตั้งแต่รับเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะตอนที่เห็นว่าแบบมีสิ่งบ้าง
ครับ
แล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาด้วยการ